หัวข้อต่อไปเป็นการบันทึกสินค้าคงเหลือยกมาต้นงวด ก็คือสินค้าคงเหลือยกมาณวันที่เริ่มใช้ระบบนั่นเองนะคะ เข้าที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง ไปที่ บันทึกเมนูปรับปรุงยอดสินค้านะคะ กดโอเคค่ะ ในส่วนของสินค้าคงเหลือยกมาต้นงวด เราจะต้องมาบันทึกเป็นใบปรับยอดนะคะ กด F3 เพิ่ม เลขที่ให้เครื่องรันให้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะกด Enter ผ่านไปได้ ในตรงช่องวันที่เราจะต้องบันทึก ยอดยกมาเริ่มใช้ระบบก็คือวันที่ก่อนวันเริ่มใช้ระบบ 1 วัน เช่นเราเริ่มใช้ระบบวันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 เราก็จะต้องบันทึกวันที่เป็นวันที่ 31 เดือน 10 ปี 56 นะคะ โปรแกรมจะมีหน้าต่างเตือนขึ้นมาว่าวันที่เอกสารเป็นวันก่อนเริ่มต้นระบบ รูปแบบการโพสต์จะต้องเป็น N คือไม่มีการบันทึกบัญชี อันนี้เรากดโอเคได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงช่องหมายเหตุ พิมพ์ว่าบันทึกยอดยกมาเริ่มใช้ระบบ เสร็จแล้วก็มาบันทึกรายการสินค้าที่เป็นยอดคงเหลือยกมานะคะ ตรงช่อง หน้าต่างด้านล่างนี้นะคะ รายละเอียดก็คือ NO หมายถึง ลำดับที่ของสินค้า ตรงช่อง PF นี้ถ้าเราระบุเป็น P หมายถึงสินค้าเป็นชิ้นนะคะ ถ้าเราระบุเป็น F หมายถึงสินค้าที่เป็นชุด ตรงนี้เราระบุเป็น P นะคะ ช่องต่อมาตัว T หมายถึงชนิดของสินค้า เลือกใส่รหัสชนิดสินค้าลงไปนะคะ ในช่องรหัสสินค้านะคะ ถ้าสินค้าที่เราเคยบันทึกข้อมูลไว้แล้ว เราสามารถกดปุ่มใดๆ เพื่อเรียกฐานข้อมูลขึ้นมาได้ เมื่อได้สินค้าที่ต้องการเราก็กดปุ่ม Enter ค่ะ การบันทึกยอดยกมาเราจะใส่ตรงช่องจำนวนเพิ่ม ในส่วนช่องจำนวนลดนี้เราจะใช้ในกรณีที่เราเคยบันทึกสินค้าที่เป็นยอดยกมาแล้ว แต่เมื่อเราไปตรวจนับอีกครั้งหนึ่งมีจำนวนที่น้อยกว่าที่เราเคยบันทึกไว้ เราก็มาใส่ตรงช่องจำนวนลดนะคะ แต่ ตอนเริ่มต้นเราจะต้องใส่ตรงช่องจำนวนเพิ่มก่อนนะคะ ราคาทุนโปรแกรมจะเรียกมาตามที่เราเคยบันทึกไว้ในฐานข้อมูลสินค้าตัวนั้นนะคะ บันทึกรายการสินค้าที่เป็นยอดยกมาให้ครบนะคะ เมื่อเราบันทึกรายการสินค้ายกมาต้นงวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดูยอดรวมของจำนวนสินค้า 13 ชิ้น เป็นเงินรวม 138,500 ซึ่งจะเท่ากับยอดสินค้าคงเหลือยกมาต้นงวดใน งบแสดงฐานะการเงินที่เป็นยอดยกมาเริ่มใช้ระบบนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ แล้วก็ Escape ออก